สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านกันได้นะครับ ทั้งในรูปแบบของหนังสือพิมพ์ หรือว่าจะเป็นรูปแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดเปรียบเปรย ถึงเรื่อง หมาหอนกับโลกแตกเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ต้องเล่าให้ฟังกันนะครับ มีฝ่ายที่ไม่อยากจะให้พลเอกประยุทธ์อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี มีฝ่ายที่อ้างอิงความรู้สึกมากกว่าความถูกต้องในทางกฎหมาย มีฝ่ายที่เปรียบเปรยไปหยิบธรรมะมาแล้วก็ระบุว่าเหตุแห่งปัญหาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ ซึ่งในข้อเท็จจริงในความเป็นจริงเนี่ยคุณเปลวคิดอย่างที่นักการเมืองกลุ่มนี้เหล่านี้พวกนี้เขาคิดกันหรือไม่อย่างไรเนี่ย บทความนี้ต้องบอกกับท่านผู้ฟังก่อนว่าใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวก่อนให้สบายใจ สบายจิตสบายอารมณ์เราค่อยมานั่งฟังเรื่องนี้กันแล้วกันนะครับ วันนี้มีเลขดีๆมาฝากด้วย หัวข้อที่คุณเปลวให้มาก็คือเลขที่ว่านี้นะครับตัวเลขที่ว่านี้คืออะไร ตัวเลขที่ว่านี้คือ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น โลกแตกแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถามถ้าจะพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือว่าศูนย์นาฬิกาโลกมันจะแตกจริงหรือเปล่า ตั้งคำถามมาไว้อย่างเงี้ยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณเปลวใช้คำว่าโลกแตกไปตั้งแต่สองยามเมื่อคืนนี้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเห็นขบวนการล้มตู่ชูโจรเนี่ยเขานัดเขาดาวกันคึกคักตลอดทั้งวัน ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับเขาบอกว่าสองยามเป้งเข็มนาฬิกากระดิกไปที่ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาทีซึ่งแปลว่าเข้าสู่เช้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเมื่อไหร่เนี่ย ขบวนการล้มตู่ชูโจรเขาก็จะนัดตะโกนกันว่านายกเถื่อนนายกเถื่อน ถึงขนาดที่ใครรู้ไหมครับ ผู้ที่ใช้นามตัวเองว่าเป็นปัญญาชนสยามอย่างสอศิวลักษณ์เนี่ยโพสต์ เฟซบุ๊ก สมทบขบวนการเอากับเขาด้วยนะครับ สศิวลักษณ์ว่ายังไงใช้ชื่อว่าอย่างนี้ใช้ชื่อว่าสุลักษณ์ศิวรักษ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ไปหยิบยกเอาธรรมะขึ้นมาเปรียบเลยตรงนี้ เขาว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าถ้านำอริยสัจสี่มาประยุกต์ใช้เนี่ยต้นเหตุแห่งทุกข์นั้นไม่ว่าจะทุกข์ทางสังคมโดยเฉพาะคนยากคนจนซึ่งมีความทุกข์มาก เหตุแห่งทุกข์นั้นมาจากไหน เหตุแห่งทุกข์ก็มาจากประยุทธ์ เพราะประยุทธ์เป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ถ้าเราได้คนที่ซื่อสัตย์สุจริตมีความสามารถ มาปกครองบ้านเมืองตัวทุกข์มันก็จะเกิดน้อยลงฉะนั้นสศิวรักษ์บอกว่าวิธีที่จะดับทุกข์ได้เนี่ยก็ต้องเอาประยุทธ์ออกไปนะครับ การจะดับทุกข์ได้ต้องมีอริยมรรคคือมีองค์แปดต้องใช้สันติประชาธรรมไปใช้ความรุนแรงกับประยุทธ์เนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่าประยุทธ์เป็นคนเลว เราจะเอาคนเลวไปต่อสู้กับคนเลวนั้นมันไม่ถูกต้อง ถ้อยคำทั้งหมดนี่คือผู้ที่ใช้ชื่อว่าสุลักษณ์ศิวรักษ์เนี่ยเป็นคนโพสต์ข้อความนี้ลงใน Facebook ของเขาเอง บอกท่านผู้ฟังแล้วนะครับว่าใครที่กินข้าวแล้วเนี่ยไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งฟังต่อก็ได้นะครับไม่เป็นไร ยังมีอีกครับ จากพรรคก้าวไกลขบวนการพรรคส้มเรียงแถวกันเสริมกระแสกันมากหน้ามากตา เหลือเกินพร้อมอกพร้อมใจกันอย่างเช่นรายนี้เป็นต้นเนี่ย ใช้ชื่อว่าสุภสิทธิ์ลีละหปิยรัตน์ บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าหลังจากวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมไปแล้วเนี่ยนะครับให้ฝ่ายค้านทั้งหมดไม่ต้องมาร่วมประชุมสภา แล้วก็ลาออกทั้งหมดเลยถ้าไม่ลาออกก็เท่ากับเป็นการรับรองสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าประยุทธ์ต่อไป นี่สสนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลชื่อว่าสุภสิทธิ์ลีละหปิยรัตน์ อ่ะไปดูอีกคนหนึ่งผู้นำฝ่ายค้าน ในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยเราณปัจจุบันนี้ก็คือชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าคอกเพื่อไทยคุณเปรมใช้คำว่าอย่างนี้นะครับใช้คำว่าหัวหน้าคอกเพื่อไทยพึงพายเลยครับแล้วก็ประกาศออกมาบอกว่าถ้าหากเข้าสู่เช้าของวันพรุ่งนี้ คือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมก็คือวันนี้เนี่ยแหละครับชลน่านบอกว่าจะถือว่าเกินแปดปีแล้วก็หวังว่าปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้น ส่วนพรรคฝ่ายค้าน จะดำเนินการอย่างไรต่อไปหรือไม่หากพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีท่าทีใดๆจริงๆชลน่านบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าก็ต้องรอให้หมดเวลาก่อน แล้วก็ดูว่าท่านเนี่ยจะแสดงออกอย่างไรหรือไม่เพราะที่เราเสนอไปก็แค่ขอให้ท่านเนี่ยยอมรับในหลักนิติธรรมเท่านั้นแหละครับก็คือการปฏิบัติตามกฎหมายที่เขียนเอาไว้โดยที่ท่านเนี่ยควรจะเป็นคนตัดสินใจเองไม่ควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ ผมขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับตรงคำว่าไม่ควรให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินใจ ชลน่านบอกว่าฝ่ายค้านจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละครับวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งถ้าหากว่าศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แม้ไม่มีกฎหมายใดบัญญัติเอาไว้ก็ตามพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ควรจะมาปฏิบัติราชการอีกต่อไปแล้วแล้วก็บลาบลาบลาตามมาอีกเยอะแยะไปหมดก็ว่ากันไป ยังมีต่อครับชลน่านบอกว่าพรุ่งนี้ครับพรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยได้มีมติที่จะนัดกันสวมชุดดำเพื่อไว้อาลัยให้กับพลเอกประยุทธ์ซึ่งจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีเถื่อน แต่สุดท้ายแล้วเมื่อกี้ชลน่านบอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับผมขีดเส้นใต้คำหนึ่งก็ได้บอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้าน แต่ประโยคต่อไปนี่นะครับชลน่านบอกว่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคอื่นเขาจะแต่งหรือไม่หมายถึงแต่งชุดดำเนี่ยนะครับเขาจะแต่งหรือไม่แต่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพรรคอื่นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราจะแต่ง เห็นไหมครับประโยคแรกบอกว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านแต่สุดท้ายปุ๊บ พรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นจะแต่งหรือไม่แต่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่เพื่อไทยจะแต่งอ่ะนี่แหละเป็นคำพูดของผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยเราณปัจจุบันนี้ อีกคนนึงครับไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับ จตุพรพรหมพันธ์ กับทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือ อย่างที่บอกกับท่านผู้ฟังไปนะครับใครที่กินข้าวแล้วทำอารมณ์ให้สบายๆแล้วค่อยมาฟังต่อก็ได้นะครับ อ่ะ จตุพรกับนิติธรจากคณะหลอมโหลงเหรงเขาว่าอย่างไงบ้างเขาบอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าวันนี้เราจะปักหลักอยู่ที่ลานคนเมืองจนถึงเที่ยงคืนนับถอยหลังเข้าดาวส่งท้ายปิดฉากประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้หมายถึงเมื่อวานนี้นะครับ จตุพรบอกว่าประยุทธ์จะอยู่หรือไปเนี่ยไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเขาไม่มีสถานะนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญแล้ว ไม่มีมาตราไหนให้การคุ้มครองแล้วแต่กลับมาปั่นกระแสการชุมนุมจะล้มการประชุมเอเปกขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละหมายถึงว่าจตุพรเนี่ยไปกล่าวหา ว่ามีการปั่นกระแสว่าพวกเขาชุมนุมกันเพื่อต้องการจะล้มประชุมเอเปกนั่นแหละครับประมาณนั้น จตุพรบอกต่อครับบอกว่าหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ไปแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเหมือนกับนั่งอยู่บนเตาอั้งโล่ ความร้อนมันจะเกิดขึ้นทุกขณะแล้วก็จะลามแผดเผาไปถึงที่สุดก็ดูว่าจะอยู่ได้สักกี่วัน หลังจากนี้เนี่ยเชื่อว่าประชาชนจะเริ่มออกมามากขึ้นตามลำดับหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ จะเห็นได้ว่ามีการชุมนุมหลายแห่งทั่วกรุงเทพเพราะความไม่สำนึกของพลเอกประยุทธ์จะนำพาประเทศไปสู่คำว่าวิกฤตรับรองได้ว่าศึกนี้ไม่ยืดเยื้อครับ ศึกนี้จะจบเร็วที่สุดเป็นประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศไทยเลยทีเดียว ยังไม่จบนะครับ จตุพรบอกต่ออีกครับ บอกว่าถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่แต่ว่าในทางกฎหมายไปแล้วนะครับเหมือนไปแล้วเหมือนคนที่ตายไปแล้วแต่เข้าใจว่ายังมีชีวิตอยู่ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับ นี่แหละครับจตุพรพรหมพันธ์ก็อย่างที่บอกท่านผู้ฟังไปว่าใครที่กินข้าวแล้วทำอกทำใจให้นิ่งๆแล้วก็มานั่งฟังกันถ้าถึงประโยคนี้ท่านฟังไม่ได้ก็พักก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดพร้อมที่จะฟังต่อเราก็จะไปว่ากันต่อเลยก็แล้วกัน คุณเปลวใช้คำว่าอย่างนี้ครับบอกว่านี่แหละครับ นี่แหละครับ ไอ้เหล่านี้แหละครับผมเนี่ยเก็บบรรยากาศขบวนการล้มตู่ขู่โจรเอามาให้ดูเพื่อปลงสังเวชกัน ผมนี่หมายถึงคุณเปลวนะครับ ให้ปลงสังเวชกันว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย ว่ายากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเป็นมนุษย์และรู้จักแยกแยะรู้จักว่าอะไรคือผิดชอบชั่วดีอันนี้ยิ่งยากกว่า อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันจากภาพรวมเนี่ยคุณเปลวบอกว่าจะเห็นได้ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าพวกนี้เนี่ย ใช้ความรู้สึกนึกคิดด้วยความเกลียดความชอบความชังในการแสดงออกทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้สติปัญญาอะไรในการไตร่ตรองบนหลักการของเหตุและผลเลยไม่มีเลยแล้วก็ไม่เคารพในกฎระเบียบและก็กติกาสังคมเลยด้วยซ้ำไปไม่มีเลยครับ ไอ้เรื่องแปดปีหรือยังไม่แปดปีของนายกเนี่ยไอ้ความถูกต้องชัดเจนมันก็ต้องอยู่ที่ตัวบทกฎหมายโดยตรงไม่ใช่เหรอครับเพราะฉะนั้นเมื่อฝ่ายค้านฝ่ายค้านเองนะครับเขายื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยข้อกฎหมายไปแล้วเนี่ย ยื่นไปแล้วตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นวิญญูชนหรือว่าปัญญาชนทั้งหลายแล้วแล้วก็ อ่ะถ้าไม่ใช่สถุนชนเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นแล้วครับจะออกมาลุกลี้ลุกลนแล้วก็นำมวลชนออกมาสร้างกระแสชี้นำถึงขั้นว่าประยุทธ์เป็นคนเลวบ้าง ถึงขั้นที่ว่าสองยามเป้งถ้าไม่ออกก็จะเป็นนายกเถื่อนบ้าง ทำแบบนี้มันก็เหมือนกับการไปบีบศาลไกลๆนะครับว่ารับคำร้องไปแล้วก็ต้องสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่บ้างอะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งการให้ฝ่ายค้านเนี่ยไม่ต้องไปร่วมประชุมสภาลาออกให้หมดบ้างอะไรบ้าง ที่อยากจะให้สังเกตอย่างนี้ครับ คุณเปลวบอกว่าแรกๆเนี่ย จะยกรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ที่บอกว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีมิได้ ยกเอาเฉพาะวรรคนี้เนี่ยนะครับมาเป็นข้อกฎหมายยืนยันกัน ท่านผู้ฟังจำได้ใช่ไหมครับย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่เริ่มมีกระแสเรื่องนี้ขึ้นมามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่เนี่ยจำจนขึ้นใจกันหมดแล้วไปยกมาบอกว่ายี่สิบสี่สิงหาคมหกห้าประยุทธ์ครบแปดปีแล้วเพราะฉะนั้นต้องออกไป แต่พอต่อมาเนี่ย บังเอิญมีผู้รู้ทางกฎหมายเขาออกมาชี้เหมือนกันบอกว่าไอ้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่เนี่ยตามกฎหมายเนี่ยจะไปหยิบเฉพาะมาตราจะไปหยิบเฉพาะวรรคหรือว่าเฉพาะตอนมาใช้เดี่ยวๆโดยที่ไม่ได้สนเนื้อหาโดยรวมของมาตรานั้นเลยเนี่ยไม่ได้ มันต้องดูทุกวรรคดูทุกตอนและก็ดูทุกมาตราที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงซึ่งกันและกันว่าผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่ประกาศใช้ และเป็นของฉบับไหนมาตราไหนและมีความว่าอย่างไร ไม่ใช่ว่าที่ตัวเองจะได้ประโยชน์ก็ไปลากเอารัฐธรรมนูญเนี่ยข้ามภพข้ามชาติ แล้วก็เอามารองรับแล้วก็เชื่อมโยงไปในทางตีความเพื่อตน แล้วก็เอามาอ้างว่าเป็นทางนี้แหละที่ใช่อย่างที่ทำกันอยู่อย่างนี้ แล้วก็เที่ยวไปตีเกราะเคาะปี๊บสร้างกระแสนำว่าแปดปีแล้วแปดปีแล้วต้องไปให้ชาวบ้านก็หลงเชื่อกันนะครับ คำถามคือทำไปเพื่ออะไรครับ คำตอบก็คือว่าทำไป เพื่อที่ว่าถ้าเกิดศาลเนี่ยมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วเกิดคำวินิจฉัยนั้นมันผิดไปจากกระแสชี้นำ ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะได้ตะโกนออกมาไงครับว่าเห็นไหมครับมันยุติไม่เป็นธรรมแล้วเสร็จแล้วก็ปลุกระดมโหมกระพือให้มวลชนเนี่ยลงถนนกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ และทีนี้พอผู้รู้นำความจริงทางกฎหมายมาอธิบายความให้ประชาชนได้เข้าใจให้ประชาชนได้รู้ประชาชนก็เกิดอาการที่เรียกว่าตาสว่างขึ้นมาว่าอ๋อ ไอ้เรื่องแปดปีนายกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันไม่ใช่อย่างที่ฝ่ายมุ่งล้มตู่ชูโจรเข้าโพลธนานี่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เลยได้เห็นกันนะครับว่าทั้งปัญญาชนทั้งสถุนชน พยายามเลี่ยงที่จะอ้างตัวบทกฎหมายกันนะครับ อ้างไปแล้ว หันมายกเรื่องของสปิริตบ้าง หันมายกเรื่องของจิตสำนึกบ้างเรื่องของการติดยึดกับตำแหน่งบ้างหันมายกเรื่องของการอยู่นานแล้วคนจะเบื่อหรือแม้กระทั่งเรื่องไม่มีผลงานบ้างก็หยิบยกกันขึ้นมาแล้วครับกระทั่งกล่าวหากันซึ่งซึ่งหน้าเยี่ยง สถุนชนสยามเลยว่าประยุทธ์เนี่ยเป็นคนเลว ว่าประยุทธ์เนี่ยเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ถึงขนาดนั้น ส่วนใครจะพูดอะไรยังไงก็อยู่ข้างต้นนะครับของบทความนี้ลองเปิดฟังอีกรอบหนึ่งกันแล้วกัน ส่วนชลน่านซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยณขณะนี้เนี่ย ชลน่านเนี่ยนะครับเป็นคนยื่นเรื่องต่อศาลเองนะครับ ยื่นเรื่องต่อศาลให้ตีความโดยยื่นผ่านประธานรัฐสภายื่นด้วยมือของตัวเองแท้ๆ ก็คือรู้อยู่แก่ใจนั่นแหละครับว่าตะแบงกฎหมายเรื่องแปดปีนายกลงท้ายแล้วคำวินิจฉัยเนี่ยจะออกมาแบบไหนพอจะคาดหมายได้ไหมได้ครับ ชลน่านเองรู้ครับไม่ใช่ไม่รู้ แต่ก็ยังสร้างกระแสนำสำรองทางปลุกระดมไปนะครับว่าท่านซึ่งหมายถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยควรจะเป็นคนตัดสินใจเอง ไม่ควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินขีดเส้นใต้ครับคำว่าไม่ควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินนี่คือคำพูดของผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติของประเทศไทยณเวลานี้ คุณเปลก็เลยตั้งคำถามกลับไปเหมือนกันครับว่าอ้าวเป็นงั้นไป เล่นบทหมาป่ากับลูกแกะไปเรื่อยเลยอะไรครับเนี่ย ในเมื่อบอกว่าไม่ควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน และบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะตัดสินใจด้วยตัวเองพูดเองนะครับ แล้วเสือกไปยื่นให้ศาลตีความทำไมล่ะครับ เพื่ออะไรครับ ที่เติมเชื้อเอาไว้เนี่ยนะครับบอกว่าหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินเนี่ย อ้าปากมันก็เห็นทะลุไปถึงดากแล้วนะครับมันปูทางปลุกระดมโดยแท้เลยคือถ้าเกิดว่าศาลตัดสินแล้วไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการเนี่ยก็จะใช้มวลชนลงถนนเป็นศาลเตี้ยเพื่อเอาประยุทธ์ลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้ได้ วิธีการก็คือให้มันเกิดจลาจลกลางเมืองขึ้นมานั่นแหละครับเหมือนเมื่อปีห้าสอง ห้าสามนั่นแหละครับล้มประชุมเอเปกในเดือนพฤศจิกายน เป็นเพียงแค่ผลพลอยได้เท่านั้นนะครับ ให้สมใจนายใหญ่ไปด้วยซะเลยเอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่เนี่ยถ้างั้นเอางี้แล้วกันประโยคที่ชลน่านพูดเอาไว้ ประโยคที่บอกว่าท่านหมายถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านควรจะเป็นคนตัดสินใจเองไม่ควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือประชาชนเป็นผู้ตัดสินประโยคนี้เนี่ยหมายความว่าไงครับชลน่านหมายความว่ายังไง เอาละครับ การจะไปถกกับปัญญาชนปนปัญญาสถุน ก็ถกได้นะครับพอหอมปากหอมคอก็พอแต่ว่าที่คุยกันอยู่ตอนนี้เนี่ยคือยังไม่รู้เลยนะครับว่าตอนตื่นเช้ามาแล้วตื่นมาเล่าไปอยู่ภพไหนกันแน่ ถ้ายังได้เจอกันอีกก็หมายความว่ายังไงครับก็หมายความว่าสองยามที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับโลกมันยังไม่แตกมันมีแต่หมาหอนทั้งคืนเท่านั้นแหละครับ